Animal Speak สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
หมออ้อยครับ
น้องปาครับ
อาจารย์ปัดค่ะ
ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมรายการ Animal Speak กลับมาพร้อมกัน สาม คน ก็เพราะสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ปัดบอกกับพวกเราว่าจะพามาพบกับเส้นทางการเป็นแชมป์ของม้าแข่งครับ
แต่วันนี้อาจารย์ปัดจะพาเราไปพบกับอะไรนั้นต้องติดตามนะครับ
จากที่อาจารย์ปัดบอกเราไว้เมื่อครั้งที่แล้ว ว่าจะพามาดูการล้วงตรวจแม่ม้า มาดูกันครับว่าการล้วงตรวจเป็นแบบไหนและทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวเรามาเริ่มล้วงตดกันเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีวิธีการอยู่ก็คือเราจะต้องใส่ถุงล้วง
ครับ อืม
ยาวๆแบบนี้กันเปื้อนนิดนึงนะคะ
ครับ
อืม
หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะไปเอ่อเอามือจุ่มในน้ำมันอ่าเราก็จุ่มมือไปที่เจลเพื่อช่วยการหล่อลื่นให้แขนอาจารย์ขึ้นเข้าไปในก้นม้าได้ดีขึ้น
หล่อลื่น หล่อลื่น อ่า แล้วอาจารย์ต้องทำนี่มืออย่างนี้ปัก
อ่าจีบมือ
เป็นจีปื้อไป
ปอบเป็นปอบ
แล้วก็
ฟืบเข้าไปนี่ดูมือหมอนี่
โอเค
อ่าหมอจะบรรยายอยู่ปื๊บจะค่อยล้วงเอือกมา
อันดับแรกต้องดึงเอาเอาขี้เขาออกมาก่อนนะคะต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน
อ่า
เพราะว่าโดยปกติแล้วสรีระของม้าเนี่ยเราสามารถที่จะล้วงตรวจมดลูกและรังไข่เขาผ่านทางทางทวารหนักได้นะคะ แต่นี้ในทวารหนักจะมีขี้อยู่ว่าเราต้องเอาออกให้หมดนะคะ อันนี้คือหัวอัลตราซาวด์แล้วก็จุ่มลงไปในเจลหล่อลื่นนิดนึงอันนี้ก็คือมันจะเป็นหัวโผบที่เราจะสอดเข้าไปทางทวารหนักแล้วมันก็จะสามารถส่องเห็นรังไข่แล้วก็มดลูกได้นะคะ
คล้ายๆกัน อืม
ดูไว้สังเกตอ่าตรงนี้ท้องแล้วนี่
อ๋
ท้อง
อืม
อ
นี่เป็นก้อนเป็นติ่งนี่
อ๋อ อันนี้คือหัวใจเหรอครับ
เห็นไหมตัวอ่อนของลูกกลมๆอยู่ตรงกลางที่ห้อยๆอยู่
ไม่ใช่ อันนี้เป็นตัวอ่อนยังไม่เห็นหัวใจยังไม่เห็นหัวใจ
แล้วม้าตัวนี้ตั้งครรภ์อยู่ เราตรวจงี้แล้วมันไม่เป็นอันตรายต่อเขาเหรอครับ
ไม่เป็นครับ เพราะว่าเเราไม่ได้ใช้ความรุนแรงต้องทำด้วยความนุ่มนวลนะคะ แต่ถ้าแบบเขามีแม่เขามีความเครียดอยู่แล้ว แล้วเขาดิ้นสู้เราหรืออะไรอย่างเงี้ยคือก็อาจจะมีอันตรายกับลูกเพราะว่าเขาพยายามดิ้นสู้
ทีนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะได้เห็นว่าม้าแข่งที่ต้องเตรียมตัวลงแข่งขันนั้นต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างน้องๆตามไปดูพร้อมกันเลยครับ
อ้าวมาถึงแล้วสระว่ายน้ำของม้า
โห
อืมเห็นไหม
แล้วแล้วเอาเขามาว่ายน้ำทำไมอะครับ มันมีประมันมีประโยชน์ยังไงครับ
อันดับแรกเลยก็คือเราว่ายเพื่อให้เขามีความจุของปอดเยอะขึ้น
ให้ปอดใหญ่ๆ
อืม
อ่าปอดใหญ่ได้รับออกซิเจนเยอะๆอ่าเวลาเขาวิ่งเนี่ยเขาก็จะมีออกซิเจนถ่ายไปให้กล้ามเนื้อใช้ทำงานได้มากขึ้น
วิ่งได้นานๆ
อืม
อืม
การว่ายน้ำเนี่ยข้อดีก็คือว่าเขาจะช่วย
อ่า
ลดอาการบาดเจ็บได้จากการออกกำลังกายหนักๆอืม
ใช่เพราะว่า โดยเฉพาะม้าที่เกิดการบาดเจ็บมาตั้งแต่ข้อเข่าลงไป
อืม
เราก็ไม่ต้องให้เขาวิ่งเพียงแต่ว่าเอาเขามาว่ายน้ำเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ก็ยังได้ทำงานอยู่แต่ขาไม่ได้รับน้ำหนัก
ครับ อ่า ครับ
นะฮะก็
อืม
อืม
จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ
แล้วม้าพวกนี้เนี่ยเกิดมาว่ายน้ำเป็นเลยป่ะครับ
เออก็ไม่ทุกตัวนะคะต้องมาหัดก่อนเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเขาจะต้องมีคนจูงเนี่ยลงไปว่ายกับม้าด้วย
อืม
โอ
อ๋อ
แล้วก็มีคนจูงจากข้างบนอีกทีนึงฝึก
้
อ๋อ
ก่อนจนกระทั่งม้าเริ่มเป็นแล้วเขาก็จะปล่อยให้มีคนจูงอยู่ด้านบนคนเดียว หลังจากดูม้าว่ายน้ำมาแล้วเรามาดูม้าอาบน้ำอุ่นกัน
ครับ ฮะ
อ่า
ม้าอาบน้ำอุ่น
ใช่
ทำไมต้องอาบน้ำอุ่นด้วยครับหมออ้อย
เออนั่นสิครับ
อ้าวก็ตอนเมื่อเช้าเราซ้อมใช่ไหมมีการซ้อมหนักเกิดขึ้นว่ายน้ำก็เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อแต่ว่า
อ๋อครับ
มันยังไม่ดีสู้กับการที่อาบน้ำอุ่น
อ๋อ
พออาบน้ำอุ่นเส้นเลือดเขาจะขยายตัวเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อเขาจะผ่อนคลายได้อีก
อาบน้ำอุ่น อาบน้ำอุ่นก็คือการผ่อนคลายกล้ามเนื้ออีกวิธีหนึ่ง
อ๋อ
ใช่นี่เขากำลังอาบอาบน้ำลงแชมพูอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วน้ำอุ่นจะเป็นขบวนการสุดท้าย
คือฟอกแชมพู อ่า ครับ อ๋อ
โอเค
อืม
ที่ต้มตรงนี้ฮะ
อ่านั่นเลยที่ต้มน้ำน้ำ
ต้มต้มน้ำไงฮะ
อันนี้คือเป็นถังน้ำที่ใส่น้ำลงไปใช่ไหมแล้วก็สุมฟืนนะฮะแล้วก็
แล้วก็เอา
อ๋อ
เอาม้าเข้าไปแช่ตัวนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มาดูดน้ำออกมา
ใช่เขาก็จะตักน้ำแล้วไปราดม้าต้องผสมกันให้อุ่นพอดีก่อนเพราะน้ำนี่จะร้อนเกินไปถูกไหม
อ้าวเหรอ อืม อืม
อ๋อ
มันเดือดอยู่เพราะฉะนั้น
เราต้องเอาน้ำเย็นไปผสม
ใช่แล้วให้อุ่นพอดีแบบเราเอามือเช็คลงไปนะจับดูโอเคเราทนได้ม้าก็ต้องทนได้แล้วก็
อ๋อ
อืม
ราดตัวม้าน้ำอุ่นเนี่ยมันจะชะเอาไขมันที่เคลือบอยู่ตรงผิวหนังออกซึ่งมันก็ไม่ดีมันจะทำให้ผิวหนังเขาแห้งสีมันก็จะด้านนะคะดูเป็น
อืม
อืม
ม้าแบบที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเราควรจะไม่ไม่ควรอาบบ่อยเกินไป
อืม อืม
นะคะ
อ๋อ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องรูปพรรณม้า
รูปพรรณม้า
เวลาปักไปเมืองนอกปักมีพาสปอร์ตไหม
มีครับ
หนังสือเดินทางม้าก็เหมือนกันเขาจะต้องมีหนังสือรูปพรรณที่บ่งชี้ว่าอันนี้คือตัวตนของเขา
อืม
เขามีโครงสร้างอะไรหรือว่าตำหนิตรงไหนที่เป็นลักษณะเฉพาะของม้าแต่ละตัวนะฮะ
อืม
โอเคเดี๋ยวมาเปิดดูกันอันนี้คือสมุด สมุดรูปพรรณม้านะคะม้าแข่ง
ครับ
อ๋อ
ทุกตัวที่อยู่ในเมืองไทยจะต้องมีเล่มนี้นะคะ
อืม
แล้วในสมุดเล่มนี้ต้องมีรายละเอียดยังไงบ้างครับ
อันดับแรกเขาต้องเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ วันเดือนปีเกิดสีแล้วก็เพศนะคะ
อืม
แล้วก็เกิดในประเทศไหนประเทศไทยชื่อพ่อม้าชื่อแม่ม้าของม้าตัวนั้น แล้วก็ชื่อของพ่อของแม่ม้าแล้วก็ชื่อเจ้าของฟาร์มที่เพาะพันธุ์ม้าตัวนี้นะคะเขาก็จะต้องมีลายเซ็นหรือว่าคนที่อนุญาตให้ใช้หนังสือเล่มนี้อย่างตัวนี้เนี่ยถ้าดูจากขวัญใช่ไหมฮะเขาจะมีขวัญตรงระหว่างหัวตาเห็นไหม
อืม เอี้ยวเอี้ยงมานิดนึง
แล้วมันจะอยู่ข้างตรงเหนือหัวตานะ
อ่า
หรือเนี่ยตรงนี้มีขนตรงนี้แซมสีขาวอันนี้เราต้องเขียนนะไว้ตรงนี้ว่าอ่าตรงนี้มีขาวแซมนะหมอต้องวาดขนขาวแซมเพราะฉะนั้นแต่ละตัวเนี่ยตำหนิมันจะไม่เหมือนกันนะคะ
อ่า
ปัจจุบันนี้มีตัวช่วยอย่างหนึ่งคือเขามีฝังไมโครชิปด้วย
อืม
หลังจากที่เขาทำสมุดรูปพรรณแล้วเจ้าหน้าที่ที่เป็นสัตวแพทย์ก็จะ ฝังไมโครชิปให้เขาเพราะฉะนั้นเวลาไปสนามม้าแข่งเนี่ยมันจะง่ายไม่ต้องมายืนดูอย่างเงี้ยบางทีเมื่อก่อนหมอจะต้องตรวจตรงนี้มีไหมแล้วก็แบบส่องดูไว้ทั่วมีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ง่ายเรามีเครื่องสแกนปุ๊บปุ๊บเดินจึ๊บโอ้โอเคเบอร์นี้ใช่ตรงนี้
อืม
อืม
จบ
อืม
สำหรับม้าแข่งเนี่ยนอกจากตัวม้าเองจะสำคัญแล้ว สิ่งสำคัญส่วนหนึ่งเลยก็คือจ็อกกี้จะมาเล่าให้เราฟังว่าในส่วนของการเป็นจ็อกกี้แล้วเขาต้องทำยังไงบ้างนะคะ
อ๋อสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ขอถามก่อนเลยนะครับ จ็อกกี้คือ
ครับ
ได้
อะไรครับ
จ็อกกี้คือคนขี่ม้าครับเป็นคนฝึกม้าครับ
อ่า
อืม เป็นคนควบคุมม้าเหรอครับ
ขี่ม้าให้เร็วครับครับผม
อื
อ๋อ
ม
เพราะว่าอยากให้ม้าวิ่งไปข้างหน้าอยากให้แบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ต้องมีจ็อกกี้ขี่บังคับเขา
ครับ ครับ
อืม
ให้ไปใน
อืม
เป็นคนควบคุมม้าให้วิ่งเร็วครับ
ทิศทางที่เราต้องการ
แล้วปกติโปรแกรมการซ้อมเนี่ยของม้าเนี่ยเป็นยังไงครับ
ค่ะสำหรับม้าเด็กหรือม้าที่ฝึกเป็นม้าแข่งใหม่ๆเนี่ยเขาจะเน้นค่อยๆฝึกคือเน้นความอดทน
ครับ
อ
ก็
ครับ
ื
คือความเร็วไม่เยอะก็คือวิ่งทรอตอย่างเดียวก่อน
ม
ครับ
นะจนกระทั่งใช่
วิ่งทรอตในภาษาไทยว่าอะไรฮะ
วิ่งเรียบค่ะ
วิ่งเรียบ
คือความเร็วจะไม่เร็วมาก
ครับ อ๋อ ครับ
วิ่งไปจนกระทั่งเขาเริ่มแข็งแกร่งขึ้น
ครับ
ทีนี้ก็จะเริ่มซ้อมหนักขึ้นสมมติว่ารอบสนามนี้พอเป็นม้าแข่งแล้วเนี่ยทรอตประมาณเกือบหนึ่งรอบ
ครับ
แล้วก็จะเริ่ม canter หรือ
ครับ
วิ่งขยโยก
ครับ
ไปอีกสองรอบกว่านี่ก็คือเป็นระดับความเร็วของม้าที่เริ่มแข็งแล้วหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเขาจะซ้อมหกวันนะฮะแล้วก็พักหนึ่งวัน
อ๋อ ครับ หกวัน อ
อื
ม
ในหกืวันนี้เขาจะต้องมีโปรแกรมซ้อมหนักหนึ่งวันเขาเรียกว่าวันที่ปล่อยปล่อยให้ม้าวิ่งเต็มที่
ม
อืม
จ็อกกี้ก็จะเป็นคนควบคุมนะคะคือแบบ
ครับผม
อืม
ว่าวิ่งให้เต็มก้าวเฉยๆแล้วก็วิ่งปล่อยแบบให้มันไปเลย
อ๋อ แล้วชุดนะครับ ชุด ชุดพี่อะครับ
ชุดต้อง
ใส่ safety
ครับใช่ครับ
อันนี้ อันนี้เป็นอะไรครับ
ชุดเกราะครับ
นี่ชุดเกราะยิงไม่เข้าครับ
ไม่ครับ
อ๋อ
กันกระแทกครับ
กันกระแทกค่ะ
อ๋อกันกระแทกอ๋อ
ครับผม
เผื่อบังเอิญว่าเราหล่นจากหลังม้าแล้วเรา
อ๋อ
ครับ
หลุดไปใต้ท้องม้าอย่างเงี้ยอย่างน้อย
ต้องใส่หมวกกันน็อกไหมครับ
อ๋อ
ค่ะ
ใส่ครับ
อ๋อมีหมวกกันน็อกด้วย
อืม
มีครับ
แล้วก็
แล้วอันนี้คืออะไรครับเนี่ยเห็น
อันนี้แส้ไว้บังคับให้เขาต้องวิ่งเร็วๆครับ
อื
อ๋อ
ถ้าเขา
ม
กระตุ้นเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อผมเป็นเสื้อ ข้างในนี้ต้องใส่ทุกครั้งป่ะครับ เสื้อตัวนี้
เสื้อวันแข่งมันต้องมีมีครับ
อ๋อ
จะไม่ใช่ตัวนี้
เสื้อประจำ
อันนี้เสื้อซ้อมค่ะ
ค่ายครับ
อ๋อ มีชุดเกราะนะฮะ
อ๋อ
มีเสื้อ มีแส้กางเกง
มี มีท็อปครับ
รองเท้า แล้วก็
รองเท้าบูท
หมวกกันน็อก
ครับ
และสุดท้ายครับ ผมสงสัยว่าจ็อกกี้ส่วนใหญ่เนี่ย ผมเห็นคือตัวเนี่ยจะต้องแบบ
เล็ก
เล็กๆหรือเปล่าครับ มันเป็นข้อได้เปรียบหรืออะไรยังไงฮะ
มันก็มีส่วนครับถ้าตัวเล็กมันจะควบคุมน้ำหนักได้ง่ายครับ
ครับ
โดยปกติเนี่ยเขาห้ามเกินห้าสิบกิโลครับ
จริงๆน้ำหนักจ็อกกี้เนี่ยสำหรับม้าแข่งนี้ที่เขากำหนดไว้ไม่เกินห้าสิบคือน่าจะเป็นผลดีสำหรับตัวม้าด้วยเพราะว่าม้าแข่งเนี่ยอายุที่เขาแข่งเนี่ยเขาจะอยู่ช่วงสองถึงห้าขวบหกขวบแต่ทีนี้กระดูกสันหลังเขาอ่ะกระดูก
หลัง
หลังเนี่ยคือกระดูกบางส่วนหัวกระดูกอ่ะยังไม่ปิด
ๆอืม
อ๋อ
เขาจะเริ่มปิดนี่คือประมาณสี่หรือห้าขวบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการนั่งลงไปเหมือนม้าขี่เนี่ยมันจะทำให้เขาโครงสร้างของกระดูกสัน
อืม
อาจจะผิดรูป
หลังเขาอาจจะมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้น
อืม
อ๋อ
เนี่ยจะเห็นว่าม้าแข่งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนั่งกันแล้วเวลาแข่งเนี่ยในการแข่งแต่ละครั้งเนี่ยมันจะประมาณหนึ่งนาที
ครับ
เศษๆแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่นานเพราะ
ใช่
ครับ
ว่าจ็อกกี้ก็ต้องยืนตลอดเวลานะ
ครับ
อ๋อ
คะก็เป็นการ save หลังของม้าไปด้วยแล้วก็น้ำหนักไม่ควรจะเยอะนะคะ
อืม
น่าจะหมดละ คราวนี้เราก็จะได้ดูแล้วว่าเวลาจ็อกกี้เนี่ยควบคุมม้าทำยังไง
อืม
โอ้
อ่า
ใช่เดี๋ยวเรา
อยากเห็นยัง
อยากเห็นครับ
โอ้อาจารย์ปัดเมื่อกี้เราอยู่ปากช่อง ให้ผมเดินมาถึง Mahidol ศาลายาเลยเนี่ยอาจารย์
โอ้ใช่ค่ะ ของดีมันอยู่ที่นี่เราต้องมาดูที่นี่นะคะ
ทำไมเราไม่นั่งรถมาครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรกันต่อครับอาจารย์ปัด
หลังจากที่เราดูม้าซ้อมที่
ครับ
สนามซ้อมที่ฟาร์มเขาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
มันยังมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่เราควรจะดูแลเขา
ครับ
อะไรครับ
ก่อน เออก็หมายถึงว่าเราต้องดูว่าม้ามีความฟิตหรือมีความสมบูรณ์พร้อมที่จะไปแข่งไหม
อืม
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณห้าขั้นตอนหนึ่งเราต้องดูลักษณะอาการม้าและก็อุปนิสัยของเขานะคะว่าเขาอ่ะมีลักษณะที่ปกติไหมอันที่สองก็คือเราต้องดูว่าเขากินข้าวหมดไหม
อืม อืม
ถ้ากินหมดเกลี้ยงทุกอย่างใส่อะไรเข้าไปในรางอาหารหมดไม่เหลือเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเป็นสายที่ดีเป็นลักษณะที่ดีว่าเอ้ยม้านี่น่าจะพร้อมมีอีกนะ
อืม ครับ
ต้องวัดอุณหภูมิด้วย
อ๋อครับ
อุณหภูมิเขาเนี่ยปกติม้าจะอยู่ในช่วง สามสิบหกจุดห้า ถึง สามสิบแปดจุดห้า
ครับ
นะคะ
อ๋อ
ซึ่งถ้ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นหรือเขาเริ่มที่จะป่วยเริ่มมีการติดเชื้ออะไรเนี่ย
อ่า
ความแตกต่างมันจะอยู่ที่จุดห้าเราก็ต้องมาดูอีกว่าต้องเรียกสัตวแพทย์มาตรวจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
อืม
อืม
นะคะ แล้วอันต่อไปคือชีพจรนะคะเราต้องวัดชีพจรเขาในขณะที่เขาพักอยู่ในคอกนะคะว่าชีพจรปกติตอนที่เขาพักอยู่เนี่ยเท่าไหร่แล้วก็หลังจากที่เขาซ้อมเสร็จเราต้องวัดชีพจรเขาอีกรอบหนึ่ง
ครับ อ๋อครับ อ่า ครับ อ๋อ ครับ
นะว่าเขา ชีพจรเขาเนี่ย
ชีพจรตอนออกกำลังกายแล้วจะมีเท่าไหร่
เท่าไหร่แล้วพอออกกำลังกายเสร็จอะลดลงเหลือเท่าไหร่
ครับ อืม
ถ้าเป็นม้าที่สมบูรณ์ดีมีความฟิตดีเนี่ยเขาจะต้องแบบชีพจรเขาต้องลดลงเกือบจะเท่ากับชีพจรตอนที่เขาพักอยู่
อาจารย์ปัดนี่มีหลายขั้นตอนมากเลย
ใช่
อยากรู้แล้วว่าทำอะไรกันบ้าง
ครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์ปัดพาไปดูดีกว่า
อืมใช่
ไป
ครับ
โอเคไป
ครับอาจารย์ปัด
ไปเลย
เลย เดี๋ยวขั้นแรกนะคะเดี๋ยวเราต้องมาตรวจชีพจรม้ากันก่อนนะคะ
ครับ
การวัดชีพจรม้าเนี่ยควรจะทำตอนที่เขาพักอยู่ในคอกนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบไม่เครียดนะคะ
อืม
อุปกรณ์ที่มีเราต้องมีนาฬิกานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราวัดหนึ่งนาทีก็หกสิบวินาทีใช่ไหมคะแต่ถ้าจริงๆแล้วอ่ะเราวัดแค่สิบห้าวินาทีแล้วคูณสี่ก็ได้นะคะเพื่อความรวดเร็วเพราะบางทีม้าเขาเราไปยุ่งกับเขานานมากๆเนี่ยเขาก็อาจจะแบบตื่นเต้นตกใจนะคะมีความตื่นเต้นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไปแล้วไปดูนี่ด้วย
ในในทางปฏิบัติเราจะวัดแค่สิบห้าวิแล้วคูณด้วยสี่นะคะ
วัดแบบคนเลยเหรอครับหมออ้อย
ใช่ครับเวลาวัดเนี่ยก็จะใช้หูฟังเนี่ยฟังไปที่หัวใจเขาแล้วก็ดูว่าหัวใจเขาเต้นกี่ทีหรืออีกแบบหนึ่งในคนเนี่ยก็จะมีวัดการจับชีพจร
อืม
จริงๆในม้าก็สามารถทำได้แต่ว่าวิธีที่สะดวกที่สุดก็คือการใช้หูฟังนี่แหละฟังหัวใจโดยตรงเลยว่าเต้นกี่ครั้งตุบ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 ก็นับไปเดี๋ยวเราดูอาจารย์ปัดเห็นป่ะอาจารย์ปัดด้วยเสร็จละเนี่ยเดี๋ยวไปถามอาจารย์ปัดดีกว่าวัดได้กี่นาทีเป็นไงครับอาจารย์
อ๋อชีพจรตัวนี้ในช่วงที่เขาพักอยู่เนี่ยประมาณ สามสิบหก ครั้งต่อนาที
โอ้ ต่ำมากเลยนะ
คือ
ใช่ใช่
ถ้าเทียบกับคนแต่
ใช่
คน
โดยปกติม้าประมาณเท่าไหร่นะครับ
ก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด
หมอเขาอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ค่ะเขาอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ
โอ้คราวนี้หลังจากวัดปกติแล้วก็ต้องพาเขาไปซ้อม
โอเค ใช่ไปวิ่งนะคะ
ใช่ไหม อืม
แล้วก็วัดอีกรอบนึงป่ะครับ
ใช่เราต้องวัดอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เขาออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ
อืม
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
ไปครับ
ว่าขั้นตอนเป็นยังไงกันอ่ะไม่เคยเห็นใช่ไหม
โอเค
ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวได้ดู
ไม่เคยเห็นใช่ไหมเดี๋ยวม้าจะวิ่งบน
เขาจะวิ่งบนไหนอ่ะ
โอ้ม้าที่นี่จะวิ่งบนสายพาน เขาเรียกว่าเครื่องออกกำลังกายม้า
อืม
สายพานเล็กนิดเดียวจะวิ่งได้ไงครับหมออ้อย
อืม อ้าวอ้าวเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
อ้าว
โอ้
ถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาดู
นี่เขาเรียกห้องอะไรครับอาจารย์ปัด
ห้องเอ่อออกกำลังกายม้าค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้เป็นเครื่องวิ่งสายพานของม้านะคะก็คือลักษณะมันจะยาว
ครับ
ม้ายาวกว่าเครื่องวิ่งสายพานที่เราเห็นของคนไหม ของ
อ่า
อ๋อ
คนจะมีสั้นๆเฉพาะ
อันนี้คือลู่วิ่งของม้า
ใช่ใช่ลูลู่วิ่งของ
นี่ไง สายพานเห็นยังว่าพี่ยังไง
อ๋อ
ก่อนที่เราจะเอาม้ามาวิ่งบนสายพานเนี่ยเราจะต้องมีการแต่งตัวป้องกันไม่ให้เขาได้รับบาดเจ็บ
ครับ อื ม
ม้านี่เวลามาวิ่งบนพื้นที่เคลื่อนที่ได้เนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าขาตัวเองอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นเขามีโอกาสที่จะเตะขาของของตัวเองได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่บูทป้องกันแล้วเราต้องใส่
อืม เตะขาตัวเองได้ อืม ครับ
safety harness ก็คือตัวนี้ก็คือ
ครับ
สายรัดเพื่อเอ่อเวลาที่เราวิ่ง speed เร็วๆเราจะต้องมีสายคล้องมาที่ตรงนี้กันเวลาที่เขาพลาดมือเขาล้มเนี่ยสายตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ดึงไว้แล้วเครื่องจะหยุดทำงาน
อ๋อ
นะเขาก็จะไม่ล้มด้วยนะคะเพราะว่านี่คือเป็นเขาเรียก
ครับ
high speed treadmill นะคะของม้าโดยเฉพาะนะคะเอ่อเอามาใช้ฝึกซ้อมม้าเพื่อให้ม้ามีความทนทาน
อืม
มีความอดทนได้ ทดสอบสมรรถภาพได้นะคะ
อืม
อืม
ได้ยินเสียงปิ๊ดปิ๊ดไหม
เออนี่คืออะไรครับนาฬิกา
อ่านี่คือนาฬิกานะคะ
อ๋อจับเวลา
อ่าอันนี้นาฬิกาโพล่าอาจจะเคยได้ยินชื่อมันเป็นนาฬิกาวัดชีพจรเหมือนที่ใช้ในคนนะคะเอามาใช้ในม้า
ครับ ครับ
อ๋อ
ได้ เขาก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ที่แตะแนบอยู่กับใกล้ๆกับหัวใจเขานะคะแล้วก็จะส่งสัญญาณมาที่นาฬิกาให้เราอ่านว่าชีพจรเขาขณะนั้นกี่
เอาไว้ทำอะไรครับ
อ๋อ
ครั้งต่อนาทีเพราะนี้ถ้าเวลาเราซ้อมในสนามซ้อมของม้าแข่ง เราก็จ็อกกี้เป็นคนสวมใส่
อืม
นาฬิกาแล้วเขาก็จะเห็น
อืม
ว่าเออตอนนี้คือม้าชีพจรเต้นเท่าไหร่เขา
อ๋อ
อืม
สามารถเอาไปใช้
และห้ามเกินเท่าไหร่ครับ
ในการซ้อมได้ เอ่อถ้าการออกกำลังกายที่เบาๆสำหรับม้าที่ไม่ฟิตชีพจรเขาจะไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ
อ๋อ
แต่ถ้าแบบถ้าออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น
อืม
อยู่ระยะปานกลางก็จะไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าแบบม้าแข่งที่ฟิตมากๆเนี่ยชีพจรเขาในขนาดวิ่งเร็วชีพจรสูงสุดอาจจะแตะถึง สองร้อย ครั้งต่อนาทีได้นะคะ
โอ้
สำหรับการทดสอบสมรรถภาพม้านั้น เราต้องให้ม้าวิ่งบนสายพานแบบเพิ่มระดับความเร็วไปเรื่อยๆ เริ่มจากจังหวะการเดิน วิ่งเลียบ แล้วขยับความเร็วมาเป็นวิ่งขโยกครับ ซึ่งในการวิ่งนี้เราจะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยประคองการทรงตัวให้กับม้า เพื่อความปลอดภัยด้วยครับ
อ้าวเดิน อ้าวเดิน
ปั๊บดูสิหัวใจเต้นเท่าไหร่ปั๊บ
โอ้
ร้อยแปดสิบสองนะ
โอ้ เยอะมาก
หูเร็วมากเลยครับ
ใช่เร็วมากตอนนี้ชีพจรเขาจะเต้นเร็วมากเพราะเขาเหนื่อยมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายระดับนี้จะอยู่ในช่วงปานกลางนะคะเพราะว่าชีพจรเขาไม่เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ
อ๋อ ครับ อืม
นี่ถ้าม้าต้องทดสอบอย่างนี้ต้องมาที่มหาลัยมหิดลอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเครื่องวิ่งของม้าเนี่ยมีเครื่องเดียวในประเทศไทยนะคะเรา
ขึ้นในประเทศไทยเลยครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเรามีที่เดียว
เครื่องเดียวในประเทศไทย
หมายถึงว่าในระดับที่จะทดสอบสมรรถภาพม้านะคะอันนี้คือเครื่องที่สามารถใช้ทำงานวิจัยทดสอบสมรรถภาพม้าได้นะคะหรือว่าทำฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาหลังม้าได้ด้วยเพราะว่าเราสามารถบังคับให้เครื่องขึ้นเนินสมมุติว่าม้าตัวนี้
อ๋อนี่ยกยกขึ้นเนินยกขึ้นเนินยกขึ้นเนิน
ยกขึ้นได้
โอ้โห
เขาก็จะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นอ่า
อ๋อมันมีมันมีฟังก์ชันซ่อนไว้เยอะนะเนี่ย
ใช่
อันนี้ลงเนินแล้วลงเนินแล้วลงเนินแล้ว
อ่าลงแล้วก็ปรับ
แอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน
อ่า
ทีนี้อาจารย์ก็จะให้เขาเดิน cool down ไปเรื่อยๆเพื่อรอวัดชีพจรอีกรอบหนึ่งด้วยว่าเขาจะเหลือเท่าไหร่นะ
ครับ
เดินเย็นลง
ใช่เดินเย็นลง
ก็พักก็พักเพราะว่าวิ่งมาเหนื่อยปุ๊บจะหยุดเลยก็ไม่ได้
ไม่ได้ต้องพาเดิน
เพราะกล้ามเนื้อมันจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากออกกำลังกายเหนื่อย
ใช่
ชะลอไปเรื่อย
ปุ๊บจะต้องมีการ cool down ก็คือ warm ให้กล้ามเนื้อเนี่ยค่อยๆคลายตัวออกด้วย
อ้าวครบแล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าสิบนาทีแล้วชีพจรเขาอยู่ที่เท่าไหร่น้อย
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่
โอ้ลงมาสาม
ยัง ไม่ค่อยลดเท่าไหร่เลยครับอาจารย์
ยังไม่ค่อยลดเลยแสดงว่าตัวนี้ สภาพไม่พร้อมอย่างแรงที่จะไปแข่ง
ตัวนี้คือไม่ฟิตคือลงแข่งไม่ได้
ใช่ไม่ได้
แล้วตัวที่ฟิตนี่คือ ลงแข่งได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้แล้วบรรยากาศในสนามเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อบรรยากาศในสนามเนี่ยม้าจะมีความตื่นเต้นมากกว่าปกติเพราะว่าเขาไปเจออะไรสิ่งแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยหนึ่งสองไปเจอผู้คนที่มาเป็นผู้ชม
ที่เขาไม่เคยเห็นหน้า
สอง จะไม่เคยเห็นหน้าคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามก็คือ คอกที่ไปหรือว่า เจ้าหน้าที่มันจะดูวุ่นวายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความตื่นเต้น อยู่ในระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าเวลาไปสนามเนี่ยม้าจะดูล็อกแรกแรกแบบดูตื่นเต้นดูพร้อมจะวิ่งคือเหมือนกับแบบอยากวิ่งให้มันเสร็จๆจะได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นพอวิ่งเสร็จแล้วเขาก็จะแบบเริ่มผ่อนคลาย หลังจากที่ม้าเขาไปแข่งเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือม้าเขาจะมีอาการเมื่อยล้ากล้ามเนื้อต่อไปเนี่ยอาจารย์จะแนะนำให้รู้จักนักกายภาพบำบัดม้านะคะ
สวัสดีคร
อันนี้พี่นา
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับพี่นาอ่า
สวัสดีค่ะ อ่าทีนี้พี่นาเนี่ยเขาเป็นนักกายภาพบำบัดคนแต่ว่าเนื่องจากพี่นานี้สนใจ
ค่ะ สนใจในม้า
ในม้าใช่ไหมฮะเขาก็เรียนเพิ่มเติมนะคะเรียน
ค่ะ
อ๋อ
กายวิภาคของม้าและสรีระของม้าเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือการที่เราจะเอาม้าแข่งกลับไปแข่งได้อีกรอบเนี่ยเราจะต้องฟื้นฟูสภาพตรงนี้ให้เขา
ครับ
พร้อมที่จะกลับไปแข่งให้เร็วที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเราถึงต้องการนักกายภาพบำบัดมาช่วยดูแลในส่วนนี้
ครับ งั้นเดี๋ยวพี่นา
เรา สาธิตให้ดู
สาธิตให้ดูนิดนึงดีกว่าครับ
โอ้
ได้
ว่าเป็นยังไงจะได้เห็นภาพดีไหมปาร์ค
มันจะเหมือนนวดของคนหรือเปล่า
อ่าก็เดี๋ยวนวดม้าเสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวนวดปาร์คต่อดูว่าเหมือนกันหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวดูกัน
แล้วเดี๋ยวนาจะลูบตั้งแต่คอเลยนะคะ
ดูยังไงถึงจะรู้ว่ามันตึงเหรอครับ
มือหนูไงคะ ที่จะเป็นตัวช่วยทำให้บอกว่าเนี่ยก็คือมันเป็นก้อนเป็นลำแข็ง
อ๋อ
อยากรู้ไหมมาค่ะ เชิญค่ะสมมติว่าตรงนี้นะคะ หนูจับไปเนี่ยเนื้อนิ่มไหม
เนื้อนิ่มครับ
นะทีนี้หมอนาเจอที่หนึ่งที่มันตึง เดี๋ยวหนูจะลองดูสิคะว่ามันต่างกับตรงนี้ไหมอ่าละหนูค่อยๆลูบนะคะ แล้วดูซิว่าความรู้สึกต่างกันไหม
โอ้มันเริ่มมันเริ่มแบบตึกๆยังไม่รู้ครับแข็งแข็ง
อ่าตึกๆนะ แข็งไหมสองข้างแข็งต่างกันไหมคะ
ครับครับ
ข้างไหนแข็งกว่ากันคะลูก
นี่ครับ
อ่าใช่ เพราะฉะนั้นซ้ายและขวาถ้าเป็นม้าที่ดีจะต้องตึงเท่ากัน
อ๋อ
แต่นี้หนูรู้สึกไหมคะว่าข้างไหนตึงกว่ากัน
นี่น่าจะตรงนี้หรือเปล่าครับ
ข้างขวาของม้าใช่ไหมคะ
นี่ครับตรงนี้ครับ
อ่าใช่แสดงว่าข้างขวาม้าตึงกว่าข้างซ้ายนะคะ
ดังนั้นเราควรทำให้มันสมดุลกัน
ใช่ค่ะนั่นแหละเป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
คราวนี้เราตรวจละว่ามีกล้ามเนื้อตรงนี้แหละมีปัญหา
วิธีรักษา
คราวนี้วิธีการที่เราจะช่วยเขานี่ทำยังไงครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะใช้วิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อนะคะ
นวดคลายกล้ามเนื้อนะครับ
แล้วก็มีการยืดกล้ามเนื้อนะคะ
อ่า
ที่วันนี้จะน่าจะเพียงพอที่จะทำให้เขาสบายตัวได้
อ๋อครับ
นะคะ พอดีเมื่อสักครู่เทคนิคที่เรื่องของการใช้การยืดขาม้านะคะ เขาอาจจะตึงค่อนข้างจะเยอะเลย อาจจะไม่ให้ความร่วมมือในการทำเท่าไหร่
ครับ
ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนเทคนิคของการคลายกล้ามเนื้อเป็นวิธีการ carrot stretch นะคะ
โอ้
คือใช้แครอท ใช่ค่ะ
โอ้แผน บี
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะลองดูเผื่อเขาจะให้ความร่วมมือมากขึ้น
ได้ค่ะ ได้ค่ะ วิธีการนะคะ จะเป็นการใช้สิ่งที่ม้าชอบนะคะ ล่อให้เขาเนี่ยมีการเคลื่อนที่นะคะ ถ้าจะสังเกตดูก็คือว่าคอของเขาเนี่ยจะเอี้ยวขึ้นมาข้างด้านหลังนะคะ
อ๋อ
แล้วเราจะต้องยืดใจตนถึงที่ว่าปากเขาเนี่ยไปถึงก้นเขานะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วน่าจะใช้วิธีการก้มล่อ ใช้วิธีให้เขาก้มนะคะ เพื่อเป็นการยืดในส่วนของสะโพกด้านหลัง เพิ่มเติมด้วยนะคะ
อ๋อก็เป็นวิธี
จะเห็นหลังยกขึ้น
โหนี่คือ
ถ้าเห็นถ้าสังเกตนะคะ
ยืดสุดๆเลย
โอ้เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อแถมยังมีความสุขด้วย
ค่ะ
เป็นไงปาร์คเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าพี่นาทำยังไงเวลาทำกายภาพบำบัดม้า
ใช่ครับ นวดนวด
คราวนี้การทำกายภาพบำบัดม้าเนี่ยถ้าทำก็มีข้อดีก็คือกล้ามเนื้อมันจะไม่ค่อยตึงถ้าไม่ทำเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ม้าที่มีการใช้งานจะเกิดความเมื่อยล้าเกิดความตึง
ครับ ครับ
มีการหลั่งสารที่เป็นกรดออกมาแล้วทำให้เกิดความเจ็บปวด
อืม ครับ อืม
ถ้าเกิดพวกนี้เนี่ยตกค้างนานๆเนี่ยมันจะพัฒนาจากกล้ามเนื้อตึงเนี่ยกลายไปเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ
อืม
หรืออาจจะเป็นเอ็นอักเสบ แล้วถ้าเกิดเขาไป้ใช้งานขณะที่ร่างกายเขายังไม่พร้อม
โอ
จะ
โอกาส
ครับ
ยิ่งเจ็บหนัก
จะมี ใช่ค่ะ หรือกล้ามเนื้อฉีก
โอ
เหมือนนัก้วิ่งที่ speed sprint ไปนะคะ แล้วปรากฏอยู่ๆก็มีการกระชากของกล้ามเนื้ออ่าใช่ค่ะ
ตึก
เป็นกล้ามเนื้อฉีก แล้วม้าเนี่ยฟื้นตัวช้ากว่าคนด้วยนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นวิธีที่สุดคือป้องกันไว้ดีกว่า
ม ครับ
ค่ะ
เป็นสัตวแพทย์เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเก่งทุกอย่าง
ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องถามคนที่เขาเชี่ยวชาญในแต่ละด้านมาช่วยเราอีกแรงหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
ก็เพื่อประโยชน์ที่สูงสุดแก่ตัวม้าเองนะคะเพราะฉะนั้นต้องทำงานร่วมมือกันค่ะ
อืม ครับ งั้นวันนี้ผมกับปาร์คต้องขอบคุณพี่นามากนะครับที่มาสาธิตกระบวนการตรวจกล้ามเนื้อแล้วก็ทำกายภาพบำบัดให้เราสองคนได้ดูนะครับขอบคุณพี่นามากครับ
คร
ยินดีค่ะ
ั
ขอบคุณ
บ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะยินดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างปาร์คเส้นทางการเป็นม้าแข่ง
โอ้โหเยอะมากกว่าจะได้เป็นม้าแข่งมันยากมากครับหมออ้อย
ครับ ใช่ครับ
เข้าใจเลยว่ามันแบบไม่ได้เลือกม้าง่ายๆเลยเลือกม้าแข่งเนี่ยครับ
ครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณอาจารย์ปัดหมอม้าแห่งคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
เพราะสารพูดไม่ได้
ถึงต้องมี Animal
Animal Speak